ครับทุกคน เดินไปเดินมาเนี่ยใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกคน แล้วก็เจอเส้นทางเล็กๆนะครับเนาะผมเดินตามมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเจอข้าวกับห้างใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน มันร้องคล้ายๆ เด็กมันร้องอะทุกคนอาจจะเป็นสัตว์ไกลไกลพันธุ์มาใหม่ๆก็ได้นะทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นแบบว่าไก่พันธุ์ใหม่ๆเรายังไม่เคยได้ยินเสียงมันนะ นี่ก็คือรอยเก้งนะครับทุกคนนี่ นะ ถ้าเราเจอรอยเก้งขุด คุยอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็รู้ว่านี่คือเก้งตัวผู้นะครับมันขุดเพื่อ เพื่อจะแสดงให้ถึงอาณาเขตเขานะครับนะ ก็ นี่เลย ตัวนี้ก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่ว่ารอยเนี่ยอาจจะเป็นเมื่อวานก็ได้นะครับโดนฝนไปแล้วไปเราไปต่อดีกว่า นี่นะรอรอยเคี้ยวใบไม้นะครับ สวัสดีครับขอสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยเข้ามายังในป่าเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ในป่าไผ่นะครับ ป่าไม้นวลนะ คือที่นี่เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเข้ามาอย่างจริงๆจังๆนะครับนี่แหละผมเดินผ่านไปผ่านมา วันนี้เนี่ยผมจะมาสำรวจดูนะครับว่า พื้นป่าที่นี่มันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวเราไปรู้ดูกันนะว่า มันจะมีอะไรที่ เราจะเจอแล้วก็น่าสนใจหรือเปล่านะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ครับทุกคน เดินไปเดินมาเนี่ยใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะต้องหาที่พักที่ไหนสักที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะรอเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วที่นี่นะผมบอกเลยนะว่าร่องรอยสัตว์ป่ามีเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่สัตว์ใหญ่อะไร มันเป็นรอยเก้งกวางนะครับแล้วก็รอยหมู หลักๆผมก็เห็นสามอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้เจอตัวนะครับทุกคน เอาเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่า ครับทุกคน ผมเดินมาแล้วก็เจอเส้นทางเล็กๆนะครับเนาะผมเดินตามมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเจอข้าวกับห้างใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน นี่เลยนะครับเนาะ ซึ่งเขาทำไว้สูงมากๆเลยนะครับ นู่นเลยนะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่ามันสูงนะแต่ว่าทำบันไดขึ้นอย่างดีนะครับน่าจะขึ้นง่ายอยู่นะครับทุกคน แล้วก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งเป็น มันมีต้นทรายเนี่ย เกาะอยู่นะครับทุกคนต้นไม้ต้นไหนที่มีต้นทรายเกาะอยู่เนี่ยผมบอกเลยในอนาคตเนี่ยต้นไม้ ต้นที่โดเกาะเนี่ยในที่สุดมันก็ต้องตายนะครับทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมว่า ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยนะ นี่เลย แล้วก็มันมีเห็ด ขึ้นด้วยนะแต่ไม่รู้มันเป็นต้นอะไรนะครับทุกคน โอ้ นี่ทุกคนเห็นไหม มันน่าจะเป็นไม้ประดู่นะทุกคน มันไม่ใช่น่าจะละใช่เลยแหละ โอ้ ฝนตกด้วยนะทุกคน มันจะลื่นมากๆนะผมคิดว่า จะอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะ ก็ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะครับเดี๋ยวเราดูกันว่า จะขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นไหวหรือเปล่านะครับนะโอเค ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยขึ้นมาถึงบ่อห้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนโอ้โหห้างเนี่ยผมบอกเลยนะว่าดีมากๆแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ผมดูลักษณะเนี่ยน่าจะเป็นคนมาถ่ายทำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคืนใครนะครับเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของห้างด้วยนะครับ ที่ได้มาอาศัยนอนในค่ำคืนนี้นะครับเนาะค่ำคืนนี้ผมก็จะนอนที่นี่แหละทุกคน แล้วก็ด้านหน้าของเราเนี่ย จะเห็นธรรมชาติดีมากๆสวยมากๆนะครับ ทุกคนรอบๆของเราเลยนะครับเนาะ มันเป็นพื้นที่ ที่สูงอะทุกคนสูงกว่าต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่อยู่ด้านล่างของเราเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยมองเห็นได้ไกลมากๆนะครับ แล้วก็ ยอดเขานู่นนะครับ มีแต่หมดเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะเป็น บรรยากาศที่ดีมากๆสวยมากๆเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งพักผ่อนก่อนสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะ จัดแจงก่อฟุกก่อไฟ ไล่ยุงไล่แมลงตัวต่างๆนานานะครับเนาะโอเค ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยพักผ่อนเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาก่อฟุกก่อไฟ นะครับเนาะแล้วก็ห้างเนี่ยผมบอกเลยนะว่าความสูงเนี่ยโอ้โหโอเคเลยทุกคนสูงมากนะครับนี่ โอ้ ทุกคนดู สูงมาก โอ้ สูงมากๆทุกคน ความสูงระดับนี้นะครับผมบอกเลยนะต่อสร้างเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากๆนะครับเนาะ ต้องเป็นคนที่มีฝีมือการสร้างห้างจริงๆนะถึงจะทำได้นะครับถ้าห้างสูงระดับนี้นะครับเนาะ ไอ้นี่ผมถือว่าฝีมือคนทำเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆนะทุกคนต้องชื่นชมเลยว่าสุดยอดเนาะแล้วก็เป็นห้างที่หนึ่งที่บรรยากาศดีมากๆนะครับเนาะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาก่อไฟดีกว่านะครับ กินมาม่าด้วยกันทุกคน อืม ครับทุกคนตอนนี้มืดได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคน ก็ จากที่ผมนั่งฟังเสียงดูธรรมชาติ เสียกบเสียเขียดนะครับ ที่นี่เนี่ยผมบอกเลยนะว่าอยู่ห่างจากห้วยพอสมควรนะครับ แต่เสียกบเสียเขียดร้องไม่ไกลนะครับทุกคน ทุกคนได้ยินไหม มันเสียงกบที่อยู่ในห้วยนะครับไม่ใช่อึ่งอ่างไม่ใช่อะไรนี่นะ หรือว่ามันจะมีแอ่งน้ำเล็กๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน กบเขียดพวกเนี้ยมันเป็นกบเขียดที่อยู่ในห้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะขอตัวแล้วก็เข้านอนเลยดีกว่านะครับผม โอ้ ครับทุกคนจากที่ผมเนี่ยนอนสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงตัวอะไรร้องสักอย่างหนึ่งนะ มันร้องคล้ายๆ กับ เด็กมันร้องอะทุกคน มาร้องมาจากฝั่งนู้นนะ น่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ สัตว์ชนิดนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ยินนะ แล้วเสียโนโฮตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเสียโนโฮเนี่ยมันมาจากนู่นนะ เสียตัวอะไรก็ไม่รู้ เมื่อแดดร้องอ่ะมันมาจากนู่นนะทุกคน อาจจะเป็น สัตว์ชนิดหนึ่งซึ่ง เพิ่งจะกลายพันธุ์มาใหม่ๆหรือเปล่านะครับนะ อาจจะเป็นสัตว์กลายกลายพันธุ์มาใหม่ๆก็ได้นะทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นแบบว่าไก่พันธุ์ใหม่ๆเรายังไม่เคยได้ยินเสียงมันนะเสียงมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสยองเลยนะ นั่นนะ เสียงนานแล้วนะครับ ตัวเนี้ย มันเสียงค่อนข้างที่จะสยองเลยนะเมื่อแดดมาร้องบางทีมันก็เหมือนคล้ายๆมันกรีดร้องขึ้นมานะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ใกล้สักทีเดียวนะมันก็เสียงมาไกลๆอะทุกคน โอ้แต่บางทีทำให้ขนลุกเลยนะ มันร้องแบบ เมื่อ เมื่อแดดมาร้องแล้วก็ กรีดร้องขึ้นมาเป็นบางทีบางทีอะทุกคน มันเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นสัตว์ก็น่าจะเป็นสัตว์ที่ เพิ่งจะ กลายพันธุ์มาใหม่ๆในบอลโลที่นี่นะครับในพื้นที่แถวนี้นะครับเนาะ นั่นนะ แปลกมากสัตว์ตัวนี้ ซึ่งผมยังไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับทุกคน คือบางทีบางทีเนี่ยเราเข้าป่านะครับเราก็ได้ยินเสียง อะไรที่เราไม่รู้จักนะอย่างเช่นที่ผมไปนอนห้างโต๊ะสายสูงของผมนะนะ มันมีตัวนั้นมันร้องผมก็เคยไปหาแล้วก็ หาหลายครั้งนะแต่ก็ไม่เจอตัวนะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ผมแปลกมากนะเสียงแปลกนะ แต่ว่าผมจะไม่ลงไปหานะ ผมคิดว่า อาจจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่ง เรายังไม่รู้จักมันนะครับ สัตว์ ก็มี เสียงหลายอย่างนะ บางทีบางครั้งเราก็อาจจะ ไม่รู้จักมาเราอาจจะรู้จักตัวมันแต่ไม่รู้จักว่ามันร้องยังไงนะครับ นี่ก็อาจจะผมคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งซึ่งร้องค่อนข้างที่จะเสียงน่ากลัวมากนะครับ ครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียง สัตว์ชนิดนี้มันร้องอย่างนี้นะครับ มันร้อง ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่ถ้าเสียงใกล้ๆเนี่ย อาจจะขนลุกมากกว่านี้นะครับนะ อ่ะโอเคทุกคน ก็สัตว์ กลายพันธุ์ใหม่ๆมันก็อยากจะร้องให้ เราได้ยินเสียงมันเพื่อเราอาจจะรู้จักมันมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็นอนต่อดีกว่าทุกคน โอเค ครับทุกคนก็ขอสวัสดียามเช้าทุกๆคนเลยนะครับก็ในการนอนเมื่อคืนเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับเนาะ ช่วงตอนนี้เนี่ย ถือว่าไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มหรือเปล่าหรือว่า เป็นเพราะเมฆหมอกมันหนาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะดูมืดๆนะครับนี่เลย เนาะ อ่ะโอเคนะครับทวนเดี๋ยวผมจะเก็บค่าเก็บของแล้วก็ จะขอตัวลงจากห้างแล้วนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ